นี่นะครับนี่ก็กล่องที่เราจะใส่อันนี้จะผมสตาร์ทให้ฟังกล่องเดิมก่อนกล่องเดิมนะที่เขียนอยู่ที่ปักนะ K T M แต่ว่ารหัสกล่อง K P W นะเดี๋ยวสตาร์ทดูก็ออนสวิตช์ขึ้นทุกอย่างเดี๋ยวสตาร์ทดูไม่ติดไม่ <c oughs> <c oughs> ติด โอเคนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกทนะ่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ y o u t ยูทูบชาแนลนักเอตโตะสำหรับวันนี้พอดีว่าผมได้สั่งอะไรบางอย่างมาอัปเดตกับเจ้าเวฟ125ของผมนะไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมสั่งอะไรมาไป You never gonna make it You're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different a n d you must be kidding Think you're gonna hit it But you just don't get it It's impossible It's not probable You're responsible Too many obstacles You gotta stop it Yo You gotta take it s o You can't be a pro d o w a t e time no more โอเคนะผมคุณผู้ชมอย่างที่เห็นข้างหน้าของคุณผู้ชมนะนี่ก็จะเป็นกล่องไฟสีส้มจีดเลยราคามันก็ถูกนะถูกมากเลยอยู่ประมาณ200ที่ผมได้มานะ290บาทสําหรับกล่องส้มตัวนี้เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติมันก่อนเขาเขียนว่าอย่างไงบ้างสําหรับกล่องที่ผมซื้อมาก็จะเป็นกล่องตัวนี้นะกล่อง CDI Wave 1 2 5บ R ตัวนี้เลยสรรพคุณที่เขียนไว้จะมีปลดลอบเพิ่มอัตราเร่งรอบมาไวคลิ่งงติดมือ จุดระเบิดได้ดีขึ้นลากเกียร์ได้สุดกำลังเครื่องใส่แทนกล่องเดิมได้เลยตอนนี้รถผมเป็นกล่องเดิมอยู่นะเดี๋ยวผมเปิดรถผมก็เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับผมว่ายังเป็นกล่องเดิมจริงไหมก็นี่นะครับอันนี้คือกล่องที่ผมย้ายขึ้นมานะปกติแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะอยู่ติดกับแผ่นชาร์จอ่ะลืมบอกไปสำหรับรถผมจะเป็นตัว R นะครับผมตัว R ที่เป็น ดิสหลังหน้าผมนะตัว R ที่เป็นดิสหลังก็สังเกตที่สเตย์พักเท้านะผมแต่ว่าอันเนี้ยคือผมแปลงจากดิสหลังมาเป็นดุมหลังธรรมดาเรียบร้อยนะผมก็การแปลงก็ง่ายๆนะผมก็ใส่ดุมชุดดุมสเตย์ของเวฟร้อยสิไอนะผมก็ง่ายๆอย่างนี้นะผมเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูก่อนหน้าผมว่ากล่องเดิมมันติดนะเดี๋ยวสตาร์ทก่อน เขาบอกว่ามันเป็นกล่องตรงรุ่นนะถ้ากล่องตรงรุ่นอะ่ะมันต้องเสียบแล้วก็ใส่ได้เลยนะผมแต่นะผมเคยลองนะรถผมคือมันผมเอากล่องตัวอามาใส่นะปกติเลยนะผมมันสตาร์ทไม่ติดนะก็ไม่รู้ว่ากล่องตัวนั้นพังหรือเปล่านะผมหรือว่ายังไงนะผมแต่เดี๋ยวกล่องตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวมันเป็นกล่องใหม่เลยเดี๋ยวเราจะ เอาลองมาใส่ดูนะผมว่ามันจะเป็นเหมือนกันไหมโอเคเดี๋ยวอันนี้ผมสตาร์ทให้ฟังกล่องเดิมก่อนนะครับผมโอเคนะอันนี้ก็คือกล่องเดิมปกตินะครับนี่นะโอเคกล่องเดิมกล่องเดิมคือสตาร์ทติดนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาใส่กล่องส้มกันดูนะครับผม คนี่นะครับนี่ก็กล่องที่เราจะใส่โอเคนี่ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้กล่องเดิมนะผมก็เดี๋ยวมาดูปักกันก่อนนะกล่องเดิมนะครับผมที่เขียนอยู่ที่ปักนะจะเป็น KTM นะครับผมนี่นะ KTM แต่ว่ารหัสกล่องตัวนี้มันเขียนบอกว่า KPW นะนี่นะครับเป็น KPW mm hmm. เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดูนะครับว่ามันจะติดไหม mm hmm. บอกไปแล้วนะครับผมว่ารถผมมันเป็นตัว R แต่ว่ากล่องไฟมันไปอยู่เหมือนตัว E นะครับผม mm hmm. แล้วก็แถบแม่เหล็กเป็นแถบสั้นนะครับโอเคเดี๋ยวสตาร์ทดู ก็ออนสวิตอะไรขึ้นทุกอย่างนะครับผมปกติโอเคเดี๋ยวสตาร์ทดูไม่ติด <c oughs> ไม่ติดโอเคไม่ติดนะคุณ <c oughs> ผู้ชมนี่แหละอันนี้คือมันเป็นาถามว่าเป็นปัญหาไหมมันก็ไม่ได้เป็นปัญหานะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่า ทำไมมันถึงไม่ติดนะครับผมตามที่ผมสันนิษฐานนะนะครับตามที่ผมสันนิษฐานก็คือกล่องตัวนี้มันเป็นกล่องตัว R จริงนะครับผมนี่นะเป็นกล่องตัว R แต่รถผมมันน่าจะเป็นกล่องกล่องรุ่นใหม่หรือเปล่าตัว R รุ่นใหม่หรือเปล่าถ้อคือถ้าเพื่อนๆน,นะผมผ้ชมคนไหนที่ มีความรู้นะเรื่องกล่องนะผมก็คอมเมนต์ในคลิปนี้มาได้นะผมว่ากล่องตัวเนี้ยรหัสนี้มันเป็นกล่องอะไรนะผมมันเป็นกล่องตัวอาจ,จริงไหมโอเคเดี๋ยวผมจะพามาลองสลับสายดูนะครับผมเรามาดูกันว่าถ้าสลับสายอะไรแล้วมันจะติดไหม <c oughs> เดี๋ยวเรามาลองสลับสายของปั๊กสลับตำแหน่งมานะครับผม <c oughs> ก็ตอนเนี้ยคือถ้าใส่กล่องเดิมเนี้ย มันสตาร์ทติดเลยนะครับผมมันสตาร์ทติดเลยก็เดี๋ยวเรามาสลับสายตรงในแต่ละช่องของสายนะครับผมโดยเราจะสลับให้มันเป็นของเวฟ125 r เลยนะครับผมเพราะว่าตามที่ผมบอกไปเนาะกล่องตัวนี้มันเป็น125 A r นะครับเป็นของตรงรุ่นแต่กล่องผมมันอาจจะไม่ใช่เวฟ 125อาก็ได้นะผมผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นกล่องอะไรนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมขอสลับสายกล่องนะครับผมก็เดี๋ยวคุณผู้ชมอยากรู้ว่าสลับไปช่องไหนอะไรยังไงก็ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมถ้าดูจบจะรู้เลยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมว่าผมสลับยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอสลับก่อนสักครู่นะครับผม ก็การสลับสายนะโดยที่เราไม่ต้องไปแบบไปตัดสายหรืออะไรนะให้เราใช้แบบไขควงแบบนี้นะครับผมนี่นะไขควงเล็กๆอย่างนี้นะครับผมทิ่มเข้าไปในรูนะครับผมทิ่มเข้าไปในรูฝั่งที่มันมีเขี้ยวนะทิ่มเข้าไปแล้วก็ดันเขี้ยวมันนะครับผมให้มันปลดล็อกนะครับผมแล้วก็ดันไปทุกรูเลยนะครับผมง่ายๆนะครับผมไม่ยากนะพเคพอเราดัน มันจะมีเสียงกึกกึกกึกอยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็ดึงออกมานะครับนี่เห็นไหมดึงออกมานี่ง่ายไหมผมชมง่ายไหมนี่นะแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเสียบเสียบไอ้ตัว สายให้มันอยู่ในตำแหน่งของเวฟ125อ่าเลยนะครับผมโอเคนี่ผมจะยังไม่ใส่ปั๊กนะครับผมก็เดี๋ยวลองก่อนนะว่ามันจะติดไหม ถ้าติดก็แสดงว่ากล่องไม่พังนะครับเพราะว่ามันเป็นกล่องใหม่เนาะมันจะถ้ามันพังมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับโอเคก็ระวังสายช็อตด้วยนะครับผมจัดสายอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็ สลับนี่นะครับสลับสายอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ตดูนะครับผมว่ามันจะติดไหมโอเคไปสตาร์ตดูโอเคไฟก็ออนปกตินะครับนี่นะเขียวปกติโอเคยวสตาร์ตดู โอเคนะผมอันนี้มันก็สตาร์ทติดนะนี่เรียบร้อยแล้วโอเคนะผมก็สรุปแล้วนะครับผมมันน่าจะเป็นที่ชุดระบบของสายกล่องไฟนะผมซึ่งตัวเนี้ยผมว่ามันมันน่าจะเป็น กล่องตัว r อยู่นะแต่ว่าน่าจะเป็นตัว r รุ่นใหม่หรือเปล่านะครับก็ถ้าเพื่อนๆรู้นะก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมว่ามันเป็นกล่องตัว r จริงไหมหรือว่ามันเป็นกล่องอะไรนะผมเพราะว่าแถบแม่หล็กของผมมันเป็นสั้นนะสั้นถ้าเป็นกล่องตัว S ใช่ไหมครับมันต้องเป็นแถบยาวนะผมแต่เนี้ยมันแถบแถบสั้นแต่ว่ามันใส่กล่องตัว R ที่เป็นตรงรุ่นไม่ได้นะครับผมมันต้องสลับสายนะโอเคถ้าใครรู้ตรงนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกผมได้นะครับผมในคลิปนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวสลับสายไปยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นอ่าปักนะครับผมไวริงปักนะครับว่าผมสลับจากกล่องเดิมแล้วมาเป็นกล่องตัวอ่างเงี้ยสลับ มันไปช่องไหนยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะพาไปลองกันนะครับผมว่าไอ้กล่องส้มตัวใหม่ที่ผมได้มาเนี่ยมันคุณสมบัติที่เขาเขียนบอกมานะมันจะทําได้จริงไหมนะครับผมก็ตอนนี้นะมันไม่มีวัดรอบนะครับผมรถผมเดี๋ยวผมต้องทําวัดรอบมาวัด ให้คุณผู้ชมดูนะผมว่าระหว่างกล่องเดิมนะครับผมตัวนี้มันจะตัดกี่พันรอบแล้วก็กล่องใหม่ที่บอกว่าบดล็อกรอบนะบดรอบปลายอะไรประมาณนี้นะผมมันจะไปตัดอยู่ที่กี่พันรอบนะครับผมแล้วถ้าเราเอาไปขี่ใช้งานนะ่ะมันจะอัตาราเร่งมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมอะไรยังไงประมาณนี้นะผมโอเคเดี๋ยวรอชมกันนะครับผมคลิปหน้าก็สําหรับคลิปนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะผมก็สําหรับใครที่สั่งกล่องไปนะครับผมเนาะก็ผมไม่ได้ขายกล่องน,นะนะครับผมก็สําหรับใครที่สั่งกล่องไปแล้วมันเป็นตัวตัว R เหมือนกับรถผมอย่างนี้นะผมเดี๋ยวลองสลับสายดูก่อนนะผมเนาะกล่องมันมันไม่พังหรอกมันมันเป็นกล่องใหม่นะผมนี่เนาะมันอาจจะเป็นที่ การอะไรล่ะาการสลับสายก็ได้นะผมเดี๋ยวลองสลับสายดูก่อนนะครับผมว่ามันจะเป็นเหมือนผมไหมนะครับผมโอเคก็อย่าลืมกด s u b s c r i b e ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะผมก็สำหรับคลิปนี้ไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพาไปลองกล่องส้มกันดูว่ามันจะแรงจริงไหมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละครับสวัสดีครับผม